สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ มาต่อกันคลิปที่สองครับ การทำตู้สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักของช่างน้อยครับ เนี่ยครับความลึกของตู้ครับ นี่ครับลิ้นชักครับ เป็นรางไม้ครับ ไม่ใช่รางเหล็กนะครับเนี่ยด้านในมีสองชั้นครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นรางไม้ครับ เพราะว่า แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับรางไม้กับรางเหล็กครับ ทำได้หมดครับ ถ้ารางเหล็กรางอย่างดีก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ผมว่ารางไม้ก็ทนนะครับ รับรองครับใช้นานครับ รางเหล็กก็ ใช้นานๆไปก็ลูกยางก็มีการสึกได้ครับ ถ้าเป็นรางเหล็กอย่างดีก็ลูกปืนก็มีสิทธิ์แตกได้ครับ ต้องซ่อมนะครับ แต่รางไม้นี่รับรองเลยครับไม่มีการพังแน่นอนครับอยู่นานหลายปี นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครับไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ สวยงามครับขนาดของตู้ก็ความลึกที่ห้าสิบห้าครับความยาวสองเมตรความสูงหนึ่งเมตรครับ นะครับลิ้นชักครับกำลังจะจะเสร็จนะครับตู้ครับ เอาลิ้นชักใส่ก็ขัดก็เสร็จแล้วครับส่งให้ช่างสีไปทำสีได้แล้วครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ